ตัว เพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นบุญเป็นกรรม เนาะก็เป็นเป็นอีกวันหนึ่ง อ่า วันนี้
ที่
คุณรักษ์วรรณวงศ์
ต้อง
เอ่อก็
นิมนต์ นิมนต์ท่านนั่งอีกที่หนึ่งนะ
ช่วงของบิณฑบาตนี่ก็จะเป็น
โอ้แดดส่องหน้าหลวงตาไม่ได้หรอก
ล่องล่ำไป ทำไปทำ
แดดส่องหน้าหลวงตาไม่ได้หรอกใช่ใช่
ก็ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ พอดีแดดสาดส่องลงสู่พื้นตาเห็นเด่นชัดเลย <laughs> เสียงแดด หา ไม่ว่าจะเป็น
เดี๋ยวเด้อยังยังยังไม่ได้เปิดเครื่อง
ข้าราชการท้องถิ่นก็คือนายกเทศ
ก็สัญญาณก็ผมกังวลเรื่องสัญญาณว่าอาจอาจ
ตอนนี้พระสงฆ์หมู่ใหญ่ก็ ได้น้อมกราบพระเถระผู้ที่มีจิตเมตตาเป็นพื้นฐาน
อาจอาจอาจจะชมนะครับผม วันนี้ก็
ผู้ที่เข้าใจว่า เราเป็นชาวพุทธหน้าที่หลักท่านก็เมตตา ให้กับเพื่อนมนุษย์ เพื่อนมนุษย์เราเนี่ยมันมีหลักที่ร่ำรวยที่ร่ำรวย ก็มีเยอะ ถ้าจะตั้งคำถามว่า รู้
ตื่นตื่นก็ตื่นแต่เช้าอยู่หักอยู่ไกล เนาะ ลัดจากบันกุลวามาหังเนี่ย ลัดจากบันกุลวามาหังเนี่ย อ่ารถน้ำ อ่ารถน้ำกระบวนกับผ้าเข้าป่าเข้าผู้อ่าบ่เป็นอย่างกระบวนกับผ้าเข้าป่าเข้าผู้อ่าบ่เป็นอย่างแรกเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ ตัวนี้ ยังไม่ได้ใช้
แรกเนาะ
ตัวนี้
อ่าหมอลำวิทยกิติมาศักดิ์ เนาะอืม อ่าไปทางไหนก็พอกัน อ่าไปทางไหนก็พอกัน นี่พองานขาดพนม งานศาสนา เพิ่นมานิมนต์หลวงตาปีนี้ให้ไป เป็นแม่งานของ อาจารย์พนมบัดนี้หลวงตาบ่ว่าง <laughs> ก็เลยว่างอยู่ปีเจ็ดศูนย์ <laughs> อ้าว กะอยากไปอยู่เพราะคนหลายหมื่นนะ งานนัดพบยุคหลังๆมา ครูบาอาจารย์กะ บ่ใคร สะดวก สะดวกเข่ามา เนาะ เออเถ่าแล้วโอ้มา ฮะ เออ ว่าไหนเนาะเรียกหน่อยมุกดาหาร ฮะ เออ การเฮ็ดไว้ เดินตามห้อยครูบาอาจารย์พระวาบูรพาจับสองปี ที่หลวงตาเป็นครั้งแรกที่กลับเข้ามาสู่เนาะ เออ บ้านหลวงตาอยู่หน้าโรงเรียนนี่แหละเออ บ้านหลวงตาอยู่หน้าโรงเรียนนี่แหละ <laughs> โดยก็ไม่มี เอ่อหลวงตาเหมาคนเดียว เนาะ โดย บางที จะปล่อยเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์เนาะ อ่าซึ่งพระป่าสายหลวงปู่มั่นเดบอก พระนางเจนเทินอยู่กับสอนพระก็มีได้ลังเถื่อ <laughs> มันติดนิสัยเนาะแต่ว่าบ่เป็นอย่างหรอกเพราะว่าอาจารย์วิทยาเนี่ยเนาะ ซึ่งเนาะ ซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ บอกเรื่องธรรมะบอกเรื่องหลายๆเรื่อง อาจารย์วิทยาวงศ์กาฬสินธุ์เนาะ ในรูปแบบหนึ่ง เนาะ ทักทายอะไรเงี้ยเนาะ วันนี้เนี่ยมา ก็ถือว่าเป็นความที่ถ้าบอกทั้งโลกกับปิติ ยินดีที่ได้กลับมาเนาะ เออกลับมา บ้านเกิด ตัวเองเนาะลุงป้าน้าอาลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ กันวันเนาะว่า ตอนรับ หมอลำวีรพงศ์กับบ่อนเมื่ออยู่ มั่งห่านบ่อนแล้ว เนาะ มีคนเบิ่งหลายบ่ เยอะอยู่เนาะถึงยี่สิบคนไหม <laughs> นะครับเออ อ่าเนาะ อ่า ก็ ปีหน้าจะลดลงลดลงวันหนึ่ง คือปกติเราเนี่ย ไม่อ่าคืนนี้ก็ยังมีหมอลำอีกคืนนึงเนาะ ทีนี้ถ้าหลวงตาลดเหลืออยู่วันเดียวเราก็จากหกแสนก็เป็น เป็นเก้าแสนห้าแล้วเราเนาะหลวงตาคิดว่าลำเนี่ยสองคืนก็เจ็ดแสน ถ้าเอามารวมกับหกแสนที่หลวงตาจะมอบให้ทุกปีเนี่ยมันก็เป็นเก้าแสนห้า หลวงตาก็เพิ่มอีกห้าหมื่นมันก็เป็นหนึ่งล้านบาทรุ่นศูนย์หกเนี่ย หลวงตาก็จะมีกองทุนให้ปีละอาจจะ ตายพูนแหละฮะเนาะเออเพราะฉะนั้นรุ่นนี้รุ่นนี้ที่ตั้งเป็นองค์ เป้า นะ อ่า มาหัวลานคือกันละกูกับมึง อ่าอ่าอ่า อ่าเนี่ยก็สิให้ทั้งอ่าเป็นปีเริ่มต้นเนาะเออ อ่าเนี่ยพาวเนี้ยปหนึ่งด้วยกันปีหน้าเนี่ยจะลดหมอลำคืนหนึ่ง จากเจ็ดไปจ่ายหมอลำสามแสนห้า แล้วก็เพิ่มอีกห้าหมื่นมันก็จะเป็นหนึ่งล้านบาทปีมันก็จะมีเนาะเออว่าอ่าอ่าเนี่ยเราจะพัฒนาก็อ่าอ่าวิไปหาไปคุยได้ในรุ่นเราเนาะใจด้วยกันนี่แหละเนาะเออ หลวงตาคิดว่ารุ่นศูนย์หกเนี่ย นะ หกเนี้ย ไม่ว่าหญิงชายเรามารวมกันไปไหนมาไหนอยู่ต่างจังหวัดไปหลวงตาอาจจะเป็นใส่ผ้าเหลืองบ่เนี่ย เออกูเคยว่าได้ว่า กูจะเฮ็ดให้มัน เออเห็นไหมเออได้กราบกูหอนเมียพุ่นแล้วบัดนี้ เห็นบ่เพราะฉะนั้นการที่หลวงตาคิดว่า ถ้าเราพร้อม การเรียนเนี่ยมันต้องมี ห้องน้ำห้องน้ำสำคัญเล็กน้อยวันเถอะ อ่าเนาะคนมากมันก็ต้องกี่ตรงเงี้ยวเนาะห้องน้ำนี่สำคัญมากเนาะอ่า เนาะไม่แทรกแซงการบริหารแต่ว่าควร อ่าปีศูนย์หกเข้าเนาะเนาะอืมอ่านี่เห็นไหมไปคนก็จะรู้จักรุ่นชื่อเสียงขึ้นมาเนาะรุ่นนี้อ่าโดยเฉพาะเรามีสื่อมีคนรู้จักบ้านจุมจังเรา เออโรงเรียนเราเนาะเออจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านจุมจังนี่แหละต่างคนต่างมีหน้าที่อย่างหลวงตาเนี่ยก็ค่อนข้างสนิทนะ เออสรสิทธิ์เออฮะ อ่าพวกนี้อุตส่าห์จะเรียนเก่งเนาะเรียนเก่งเนาะสรสิทธิ์นี่เรียนเก่งเออแต่หลวงตาเนี่ยขาด แข่งเหือแข่งไพ่แข่งบุญวาสนาที่จริงเนี่ยชินอุปนิสัยปัจจโย นะนิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัย